ครับทุกท่านครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับ วันนี้ตลาดเคหะครับผม มาไม่เยอะมาไม่เยอะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มูลไส้เดือน น้ำหมักมูลไส้เดือนแล้วก็ผักสวนครัว นิดๆหน่อยๆแต่ที่อยู่ใกล้ๆนี้อลังการงานสร้างเลย เอาวันนี้ยกระดับขึ้นครับ <laughs> วันนี้ไม่แบกกระดินแล้วเนี่ยโอ้โหมาตรฐานเลย เชิญนะครับผม มีดินปลูก 20 บาทนะครับ ดินปลูกมีพริก 15 บาททุกรายการครับผม ยกเว้นพวกผลผลิต อันนั้นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้น้ำหมักมูลไส้เดือนครับผม 15 บาท อันนี้จะเป็นไอ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 30 บาทแล้วก็4 ขวด 100ครับ พวกนี้ก็อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ15 บาท อันนี้มีดำเนิน อันนี้ก็พริก อันนี้พริกชี้ฟ้าอันนี้30 บาทนะครับเนี่ยเฉพาะค่ากระถางก็คุ้มแล้ว <laughs> วันนี้คึกคักนะครับคึกคักเลย ผู้ใดเพิ่นมีพลังก็ค้นมาหลาย ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดี